สวัสดีครับเด็กๆคลิปนี้อยู่กับช่องsonsanukเช่นเคยนะครับผม วันนี้เราอยู่ในเกมมินิเกม ถ้าจะไม่ผิดเราเคยเล่นไปแล้วนะ แต่เราติดใจครับผม เกมมันเยอะครับมันน่าเล่นมากเลย สนุกจริงๆ ไปกันเลย มานะครับผมเกมอะไร เกมไต่หน้าผาหรือเปล่า ไม่ใช่หรอกมั้ง โอ้ย อ้วนบอกว่าไม่กลัวหรอก ขอให้เล่นๆเถอะ เป็นยังไงเนี่ย อ๋อให้เรากระโดดแน่เลย หมุนมาเลย เซียนอยู่แล้ว บอกเลย มา โอ้ย มันมาทางนี้ซะด้วย ชึบ นั่นนะ มาเลย มาเลย เร็วกว่านี้ฉันก็รับได้ฉันเคยเล่นสไตล์นี้มาแล้ว มา หมุนเร็วๆกว่านี้ได้ไหม เร็วๆอ่ะ ชอบเร็วๆอ่ะ เร็วๆเร็วๆเร็วเลยแบบเร็วๆแรงๆอ่ะ ทำไมนั่นมันไม่โดนเลยวะ มาเลย มาเลยอาจารย์เร็วแล้วเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็ว ติ้วอุ้ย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 ติ้วอุ้ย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 ติ้วอุ้ย ติ้วมาเลยมามาสิมาสิจ้ามาสิจ้า มาสิจ้ามาสิจ้า มาสิจ้าโซล่าตาย โซล่าตายอยู่ข้างๆฉันนี่นะมาเลยอ้าว อยู่ที่ใคร เย้โซล่าsonsanuk เย้ ต่อไปอะไรเนี่ย เกมอะไร ลาวาพิฆาต หรือยังไง ฮะ เฮ้ย เกมนี้ให้เราทำอะไรฮะ อันตรายด้วย เฮ้ยมีกุ้งสีแดงด้วยใครเอากุ้งมาเนี่ยเฮ้ยจับกินเลยนะหิวพอดีเลย เฮ้ยอ๋อ ห้ามโดนแหละ เบียดมันเบียดมันเฮ้ยอุ้ย <laughs> เกือบแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโซล่า เธอต้องตาย วันนี้โซล่ามาปะน่ะไม่ได้ยินเสียงโซล่าเลย มาไหนมาตาย <laughs> เอ้ย หาตำแหน่งดีๆก่อนแหละ นี่มันต้องอยู่ตรงนี้แน่เลย ตรงนี้แน่เลย ตรงนี้ก่อนแหละ เฮ้ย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 เลือกอ่ะโอ้ยมันอยู่ตรงนี้ เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบ เกือบอย่าละอย่านะอย่านะ ทำดำทำดำดำดำทำพี่นั่นเองนั่นแหละ จะเป็นใครล่ะเอาแล้วโซล่าเสร็จฉันแน่ เธอแพ้ฉันทุกที ทำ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 เย้ โซล่าsonsanukอีกเหมือนเดิม ไปเร็ว ลุย ลุย ไม่ทำอะไรวะ ฉันว่ามันต้องมีหิมะอะไรหล่นมาแน่เลยลูกเล่นมาแน่เลยมันต้องมีลูกเล่นนั่นแหละ มันต้องมีลูกเล่นฉันบอกแล้ว โอ้โหตากันมันเนี่ย โอ้โห ยะโอ้โห เอ้ย จ้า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  โอ้ โซล่าเธอเบียดฉัน
เกี่ยวแล้ว
ไม่เกี่ยวอะไรเธอโกงฉันเธอเบียด เอ้ยทำอะไรคือยังไง AD คืออะไรวะ มันต้องให้กดอะไรสักอย่างแน่ๆเลย นะมา สิ อ๋อฉันเข้าใจแล้วแหละฉันเข้าใจแล้วแหละไอ้โซล่ารู้มากนี่ โซล่าเร็วเจนไปจัดการมือมัน โซล่าเมื่อยมือเหรอ โอ้ งั้นฉันชนะแล้วแหละฉันรู้แล้วทำยังไงโธ่ จบ <laughs> โอ้ดันหินดันหิน เฮ้ยมาแล้ว
ตัวเตี้ย
นี่มันต้องกระโดดแน่เลยกระโดดหินหรือเปล่า เธอว่าอะไรฉันว่ากระโดดหิน เฮ้ยโอ้โหเกือบตกนะ3 2 1อ๋อมันให้วิ่งกระโดดไปเรื่อยๆ มาสิ มาสิโอ้เกิดไม่ทันฉันหรอกมาเลยมาเลยมา มา อ่อนมา มาสิทำไมเกิดช้าจัง มา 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 อะไรครับ อุ้ยมันไวกว่าเราอีกอะ โอ้โห จบแล้ว มันจบแล้วอ้วนมันจบแล้วเกมนี้มันไม่ใช่เกมของเองอ๋อเหรอเธอไม่รู้ละ <laughs> ดันคลอกเหรอ ดันคลอกคลอกคลอกหรือเปล่า โอ้โหทะเลทรายที่หิวโหย เราต้องหาน้ำดื่มกระป๋องแน่เลยหรือยังไง60แล้วเป๊ปซี่ของฉัน โหย่างเก็บเป๊ปซี่นี่หว่า เป๊ปซี่ของฉัน เป๊ปซี่เป๊ปซี่มานี่เป๊ปซี่เป๊ปซี่อ้อของฉัน ฉันจะตายแล้วฉันต้องการน้ำโอ้ยเป๊ปซี่มาแล้วโหเกือบ เป๊ปซี่มาอีกแล้วลูกเป๊ปซี่มานี่ ฉันต้องดื่มน้ำเร็วแป๊บซี่ส่งมาตรงนี้มั้ง แป๊บซี่ฮัลโหล เทพเจ้าส่งแป๊บซี่มาให้หน่อยแป๊บซี่เฮ้ยให้ฉันบ้าง มันเก็บตัดหน้าฉันไปเลย โอ้ยฉันหิวโหยผู้หิวโหยไม่ได้กินน้ำ โอ้ เฮ้ยมันให้ทำอะไรวะเนี่ยขึ้นไปข้างบนได้ปะไม่ได้เราต้องให้ลอดช่องนี้แหละดูจากลักษณะแล้ว คือยังไงอะ อ๋ออะไรวะเนี่ยงงไปหมดแล้ว อ๋อโธ่จบแล้ว จบ คอยทำอะไรยังไง
หลบหลีกแพนกวิน
เสร็จฉันสิโอ้โหมุมสูงเลยเหรอไหนแพนกวินว่า แพนกวินแพนกวินแพนกวินมาแล้วแพนกวินมาแล้วจับมันกินเลย มา โอ้ฝูงแพนกวินมานะฮะเราต้องหลบฝูงแพนกวินชึบอะชึบเฮ้ยเฮ้ยอย่าขวางทางพวกมัน เฮ้ยชึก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 โอ้มีตัวแม่ด้วยตัวเริ่มเลยเฮ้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 ยเชิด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 เอิร์ดเอิร์ด เอ้ยชึบชึบโอ้ย โอ้ยเกือบไปรอดแน่ โอ้ เฮ้ยโอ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 ้โหsonsanukเซียนอยู่ ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง อ๋อมันให้วิ่งขึ้นไปข้างหน้าหรือไงเนี่ย ฮะ หรืออะไร
โอ้โหมากันเพียบเลย
โอ้โหเต็มเลย เย้ เย้เย้เย้ สรุปฉันชนะใช่ไหมเนี่ย มีชื่อฉันเปล่ามีsonsanukซ่าเหมือนเดิม เกมอะไรครับ คือไงเกมนี้เต้นเหรอ เกมเต้นหรือเปล่า จบแล้ว เอาแล้วครับ ทึมเอานี่ไงทึมทึมจัดหลบไม่ดีก็โดนนะ ทึมไม่ยอมระวังบนหัวไงบนหัว โอ้ยเราอยู่ในเครื่องประหารเฮ้ย เฮ้ยหนีหนีหนีทางนี้นี่นี่นี่ นั่นไงล่ะวิ่งเข้าไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นั่นแหละเฮ้ยเฮ้ย อ้วนใจเย็นอ้ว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 นไปทางโน้น ทางนี้ ฮะ เธอไปดิไปดิไปดิไปสิไปสิไปสิ อ้าวอ้าวอ้วนรอดแล้วดูทรงแล้ว เหมือนอ้วนจะรอดนะ น่า น่า เฮ้ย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 โอ้อ้วน โอ้ อ้วนโดนปล้ำแบนแต่เลย อี อ้วนโดนปั๊มจ้า อ้วนโดนปั๊มแบนแต่ หวัดดีว่าไงพวกเธอ ไม่ได้เก็บกับเราหรอ เฮ้ยด่านนี้คือด่านอะไร มันต้องให้แบ่งทีมเอาแล้วโซล่าอยู่คนละทีมกับฉันหรือเปล่า ฮะ แบ่งทีมจ้า
อยู่สีอะไรเนี่ย คนละสี
เสร็จฉันแหละเสร็จฉันแน่ เสร็จฉันแน่ ไอ้ให้กดอะไรอ่ะ ฉันยังไม่เข้าใจเลยตอนนี้ฉันก็มั่วอย่างเดียวแหละ อ๋อฉันเข้าใจแล้วแหละ ฉันเข้าใจแล้วฉันเพิ่งเข้าใจ อย่างนี้แน่เลย มั่วเอาไว้ก่อนละ ใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหม คือยังไงครับ
สีน้ำเงินชนะ
เย้ กดมั่ว <laughs> เหมือนจะเป็นนะ มั่ว <laughs> มั่วที่หมายเลย ฉันอยู่ทีมใครเนี่ย
ฉันอยู่ทีมฟ้า
มาเลยไม่กลัวหรอก แกเจอฉันแน่ มา ให้ทำอะไรวะอ๋อให้ทุบตรงนี้ ทุบนี่ทุบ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 ให้หมดทุบให้หมดทุบให้หมดทุบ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  สีแดงชนะสีแดงสู้สู้สีแดงนำโชคสีแดงสู้ทุบทุบให้หมดแล้วพวกเราช่วยกันทุบทุบมันทุบมันแล้ว พวกเราช่วยกันทุบทุบทุบ ทุบ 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 ทุบช้าถึงอะ ทุบช้าจริง โอ้สีน้ำเงินมีบานเลยอ่ะสีน้ำเงินไม่ช่วยกันทุบหรือเปล่า สีแดงชนะแล้ว รู้ไหมสีแดงชนะแล้วสีแดงนำไป500แล้วอ่ะ เห็นไหมข้างๆเขาดูตรงข้างอ่ะสีแดงนำไป500แล้วสีน้ำเงินเพิ่งได้2เอง หลอกเด็ก มุกหลอกเด็กรู้จักเปล่า ชุบชุบชุบ เย่
เงินชนะเหรอ เย้
เฮ้ย เขาให้ทำอะไรโซล่าไปดิไปดิดันไปดิดันไปดิดันไปดิน้ำเงินสีน้ำเงินน้ำเงินน้ำเงินเอาเบียดทำไม เบียดฉันทำไมเอ๊ะเร็วผลักมันลงไปผลักมันลงไปเร็ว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 
อย่าดิ
เร็ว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 เราชนะ เราชนะเย่เย่เย่ เราชนะชัวร์เย่เย่เย่ เย่เฮ้ยแย่งกันแย่งกันแย่งกันผลักเร็วแย่งกันผลักไว้เร็ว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 อ้าวพ่อเลยเสร็จพ่อสิ
สีน้ำเงินชนะ เย้
เย้น้ำเงินชนะข้อเป็นไงบ้างครับเด็กๆคลิปนี้สนุกไหมครับผมโอ้โหด่านเยอะแยะไปหมดเลยถ้าชอบ ก็อย่าลืมทำตามหน้าที่ของคนดูเช่นเดิมนะครับผมไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า Let's go